นะครับ จอมโหดชาติวีครับ
อ่ะจอมโหดวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อยสามหก
ครับ
ตัวนี้เกินเท่าไหร่
สองจุดแปด
สองจุดแปดเราซ้อมอยู่ที่ทีเด็ดเหมือนเดิม
ครับ
กี่วันรอบนี้
ก็ เกือบยี่สิบวัน
นะเพราะว่าเราชกสองไฟหลังนี่ก็รู้สึกว่าเจ็บไปหน่อยนะ ตอนนี้ร่างกงร่างกายพร้อมปะทะเราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
น้ำหนักของเราปล่อยๆปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
ประมาณหกสิบเจ็ด ยี่สิบสี่ย่างยี่สิบห้า
สองไฟหลังนี่แพ้ใครบ้างแพ้ปรับศึกหรือแพ้อะไรแพ้ใครบ้าง
แพ้พฤหัสน้อย
แล้วก็
ก็ ต่อยมวยนี่แหละ ประมาณ
อ่าล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามเจ็ด
วันนี้ร้อยสามหกบีบลงมาหน่อยนึงพอดีได้นะไม่มีปัญหา
ครับ
ร่างกายเข้าที่เข้าทางแล้วเราเป็นมวยประเภท
เอ่อได้ทุกรูปแบบครับ
แต่ทุกรูปแบบเข่าในก็ได้แล้วคู่ชกนี่เราเคยเจอกันไหมพอไปทั้งเนี่ย
ไม่ครับ
เห็นรูปร่างเนื้อตัวเขายัง ยังไงใครยาวกว่า
ก็ยังไม่ทราบ
ยังไม่ทราบนะ
ครับ
เราเขาเห็นไหมเขาเป็นมวยประเภทเขาเขาเป็นมวยประเภทยังไง
แต่เขาก็ก็ยาว ก็เข่าครับ
เข่าเราก็มี วันนี้เนื้อตัวรูปร่างฟิตซ้อมเป็นอย่างดีอ้าวเป็นคนลูกหลานจากจังหวัด
ศรีสะเกษครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็วันนี้ก็เอาชัยชนะกลับศรีสะเกษแน่นอน
โอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับก็เลยน้องชาย
สวัสดีครับผมพรพิทักษ์สจโต้งปราจีนครับ
พรพิทักษ์สจโต้งเมื่อก่อนใช้สีเสื้ออะไร
ก็สจโต้ง
สจโต้งรอบนี้เราซ้อมอยู่สจนวันไหม
ซ้อมแสงมรกตครับ
อ่ากี่วันซ้อมมา
เดือนหนึ่งครับ
เจอกับพี่จอมโหดนี่เคยชกเขาไหม
ไม่เคยครับ
เห็นเห็นเขาไหมเขาเป็นสไตล์ยังไง
ก็เดินชนครับเขาเหมือนกันครับ
แต่เราน่า อ่ะเราน่าจะได้ยาวกว่าเขาไหม
ครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบกว่าครับ
โอ้โหน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบแปดครับ
ปีนี้อายุ
สิบเจ็ดครับ
พื้นเพเราเป็นไงมวยเข่าร่วมมวยอะไรร่วมมวยฝีมือ
มวยเข่าครับ
มวยเข่า
ครับ
มีรอบนี้เสริมอะไรบ้าง
ก็มีทุกอย่างครับ
เป็นทุกอย่างเจอพี่จอมโหดวันนี้เดินไม่หยุดแน่
ครับ
เราต้องไปเราเราต้องเอาไปอะไรไปสู้กับพี่จอมโหดครับวันนี้
ก็
แล้วแต่จังหวะ
สู้สู้ทุกลูกครับแล้วแต่จังหวะครับครับ
มีหมด อ่ะล่าสุดเป็นไงผลงาน
เสมอครับ
เสมอใครวันนั้น
รุ่งเรืองครับ
ที่ไหนที่
ที่นี่นะครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามห้าครับ
โอ้ยร้อยสามห้าเรายังได้
ครับ
เวทที่ดีที่สุดของเราร้อยเท่าไหร่
ก็สามสามหกนะครับสามห้าสามหก
สามหกสามห้าสามหกสามเจ็ดก็เคยชก
ยังไม่เคยครับ
ยังไม่เคยแล้วก่อนหน้านั้นสองไฟเป็นไงผลงาน
ก็ชนะครับ ชนะเพชรเสตูแล้วก็มาเสมอกับรุ่งเรือง
อ๋อชนะสองแพ้หนึ่งนะ
ครับ
วันนี้ไม่มีปัญหา
ครับ
รูปร่างเนื้อตัวใหญ่เหลือเกินนี่ดูฮะตัวนี้เกินอยู่เท่าไหร่
ปอนจุโรครับ
สบายสบายเอาเป็นคนจังหวัด
ครับ อุบลครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อยวันนี้ครับ
ฝากพี่น้องชาวอุบลเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคคู่เอกนะวันนี้นะโอเคขอบคุณมากน้องชายโชคดีครับ
ครับ ครับ